ครับพบกับมหาแดงเศรษฐีนาคราชและทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชอีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชครับ
ครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่
มาดูนาเหรอ
ให้ดูนาก่อน ทุ่งนาสวยเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เขียวดีจังเลยนะ
ทุ่งนาเมืองสุพรรณนะครับ สุพรรณบุรีเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของเราเหมือนกับอยุธยาท่านผู้ชมเห็นไหมตอนนี้ข้าวกำลังสวยเลย เริ่มออกรวงแล้วท่านผู้ชม
ที่อื่นมาแรงเนาะ
ที่อื่นแล้วที่นี่ยังมีน้ำเนี่ยข้างๆเราเนี่ย
อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะแต่เราไม่ได้พามาดูนาโดยตรงนะ
ในนายังมีน้ำ เปล่าเราไม่ได้นำเสนอที่นาแปลงนี้เราพาท่านผู้ชมชมเฉยๆ
ชมบรรยากาศนะครับ แล้วเรามาทำไมกันวันนี้
มาชมบ้านด้านหลังของมหาแดงนี่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
ที่พามาดูตรงนี้คือจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าที่นี่เป็นชุมชนนะแต่ยังมีพื้นนา เขียวชอุ่มเลยนะครับ
ครับ
บ้านหลังสีเขียวๆท่านผู้ชมเห็นไหม
อ๋อเนี่ยนะ
จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบ้านหลังนี้เนื้อที่1 งานท่านผู้ชม
ครับ
อยู่ตำบลสระแก้ว อำเภออู่ทอง เอ้ยอำเภอเมือง
อำเภอเมืองที่ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีไฟเขวแล้วคือไม่ได้เขวอะไรหรอกคือผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงเนี้ย มันเข้ามาในถนนคอนกรีตซึ่งแยกมาจากถนนสายอู่ทองนะครับ
อู่ทองท่าเสด็จ
อู่ทองท่าเสด็จท่านผู้ชม แยกเข้ามาไม่ไกลนะ
ใช่
ที่แปลงนี้เนื้อที่1 งานเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากอำเภออู่ทองใน16 กิโลท่านผู้ชม
กิโลอ๋อมันใกล้กับอู่ทองแล้ว
ใกล้กับอู่ทองแล้วก็ใกล้ท่าเสด็จแค่9 กิโลเท่านั้นเอง
ในตัวเมืองสุพรรณล่ะ
คือ ตัวเมืองสุพรรณ22 กิโล
อ๋อ
นะครับที่ดินแปลงนี้ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณ22 กิโล ถ้าเอาชานกรุงเทพเลยเอาตึกเซ็นทรัลเวสเกตนะท่านผู้ชมก็ประมาณ100 กิโล ขับรถชั่วโมงครึ่งก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้กระทัดรัดมากท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เป็นบ้านหนึ่งหลัง ปลูกอยู่ในเนื้อที่1 ไร่นะครับท่านผู้ชม
หนึ่งงานครับ
เอ้ย1 งาน
ครับหนึ่งงาน แม
ในเนื้อที่1
่
งานซึ่งมีความกว้างความยาวประมาณด้านละ20ท่านผู้ชมก็มันก็จะเนื้อที่ประมาณ1 งานพอดีนะ
ไฟฟ้ามีประปามี
มีมันอยู่ในชุมชนนะครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามาในภาพด้วยก็คือเสียงของหอกระจายข่าว นะครับ
คือมีข่าวให้ฟังทุกวันว่างั้นเถอะ
เขาจะมีข่าวแจ้งให้ เขาเรียกอะไร
ประชาชนแถวนี้
ประชาชนในกลุ่มหมู่บ้านเนี้ยได้รับฟังข่าวสารจากทางราชการอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับเพราะมันเป็นชุมชนไง และเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ที่เจริญคือใกล้ท่าเสด็จที่แค่9 กิโลนะครับ
9 กิโล
ห่างจะไปอู่ทองก็22 กิโลเอ้ย16 กิโล จะไปตัวเมืองสุพรรณก็22 กิโลเท่านั้นเองนะครับที่ดินแปลงนี้เริ่มตรงนี้ท่านผู้ชมเริ่มจาก บริเวณนี้เลยนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับเขาจะมีหลักอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นแต่รับรองว่าอยู่ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีท่านใดมาจับจองนะครับเราจะรังวัดแล้วก็ปักหลักไว้ให้ท่านนะครับด้านหลังก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนด้านหน้านี่ที่ติดถนนคอนกรีตนี่นะครับเป็นด้านทิศตะวันออกนะ
อ๋อ เนี่ยนะหันหน้าออกถนนเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะ
เป็นทิศตะวันออกครับด้าน ซ้ายมือมาหาคือทิศเหนือ
อ๋อ
ที่กำลังจะเดินพาท่านผู้ชมไปดูนี่แหละด้านข้างที่ด้านทิศเหนือก่อนนะครับตอนนี้เราจะเดินด้านหน้าที่นี่เป็นทิศตะวันออก20 เมตรท่านผู้ชม เดินมาดูกันว่าเนื้อที่กระทัดรัดแค่นี้มันจะไปสิ้นสุดยังไง
ด้านหลังลงมาหากอาทิตย์อื่นเนาะ
เริ่มต้นเนี่ยก็จากแนวที่ผมชี้เนี่ยเขาจะทำรั้วแบบชาวบ้านทั่วๆไปนะเอาไม้ไผ่ไม้อะไรมาตีเป็นรั้วเข้าอะไรเข้าเพื่อแสดงขอบเขตว่าของเขาอยู่ตรงนี้นะบริเวณนี้นะเท่านั้นเองนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดมาจับจองก็มาทำรั้วใหม่มันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนของเราเพราะว่าเราเป็นคนที่เราไม่ใช่คนที่ชุมชนนี้เรามาจับจองใหม่แล้วก็ทำอาณาเขตของเราไว้นะครับ จะสิ้นสุดบริเวณนี้ท่านผู้ชม
อ๋อนี่มีเสา
บริเวณเสาไฟแล้วก็ลึกเข้าไป20 เมตรท่านผู้ชม
เดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะครับนี่
ส่องให้ดูครับ
คือ20 คูณ 20 เมตร
ครับ20 คูณ20บ้านในที่ดินหนึ่งงานนี้นะครับเขาปลูกบ้านเนี่ยเกือบเต็มพื้นที่ท่านผู้ชมจะเหลือที่ว่างด้านหน้าเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแต่ว่าที่ว่างด้านหน้าเนี่ยก็เพียงพอที่จะให้ท่านผู้ชมปลูกศาลานั่งเล่นเล็กๆได้นะครับทำที่จอดรถได้นะครับขนาดกระทัดรัดบ้านหลังนี้ใหญ่ท่านผู้ชมเป็นบ้าน3ห้องนอนใหญ่ๆเลยนะมีห้องน้ำห้องครัวอยู่ในตัวบ้านเลย
นะครับ ครับ
ไม่มีส่วนไหนที่ออกมาทำนอกบ้านเพราะว่าเนื้อที่มันจำกัดไง เจ้าของเขาก็ใช้ประโยชน์เขาเต็มที่
เต็มที่เลยว่างั้นเถอะ
ครับตอนนี้ท่านเจ้าของเขาประกอบกิจการก็คือเย็บผ้าส่งนะ
อ๋อ
เขาจะมีจักรอุตสาหกรรมอยู่ใน 2-3 ตัวนะครับอันนี้เป็นด้านข้างนะด้านนี้เป็นทิศใต้ท่านผู้ชม ทางที่ผมพาท่านผู้ชมเดินนี่คือทางส่วนบุคคลที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านข้างในซึ่งของเดิมก็เป็นพี่ๆน้องๆกันท่านผู้ชม ข้างในนี่ก็หมู่บ้านเป็นบ้านคน 4-5 หลังละเป็นญาติๆเขา
ครับเท่ากับของเราติดถนนมาเถอะ
ก็จะใช้ถนนเข้าเส้นนี้ของเราจะเรียบจะติดริมนี้เลย
นี่ต้นพยุงเนาะ
พยุงนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นด้านข้างบ้านนะอันนี้เป็นด้านทิศใต้นะท่านผู้ชม ก็จะมาถึงนี่เลยท่านผู้ชม ต้องขออนุญาตพาท่านผู้ชมเดินใกล้ ใกล้ๆบ้านหน่อยเพราะว่ารถใครไม่รู้จอด
รถนักเลงวะ
รถนักเลง <laughs> เนี่ยจากด้านหน้าจากด้านหน้าที่ผมชี้เขตให้ดูมาถึงเสาปูนต้นนี้นะครับก็เป็นอันว่าสิ้นสุดด้านข้างของเราซึ่งมีความลึกมาจากถนนคอนกรีตนะครับลึกเข้ามาประมาณ20
อ่า
เมตรแล้วก็เดี๋ยวทิศอึ่งส่องให้ดูไปสุดนู่นเลยถึงเครื่องซักผ้าเก่าๆนั่นนะ
อ่า
ประมาณ20 เมตรเหมือนกันนะครับ
อันนี้เราก็สามารถเอาคอนกรีตเทตรงนี้ได้เนาะเนี่ย
ได้
ตรงนี้เป็นหินคลุกอยู่
เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นแนวรั้วเขาทำไว้เนี่ยเวลาท่านผู้ชมมาจับจองนะครับท่านผู้ชมก็ทำรั้วด้านนี้ทึบเลยเพราะว่า
อ่า
พอเลยรั้วไปก็เป็นบ้านข้างเคียงแล้ว
อ่าครับ
ซึ่งของเดิมเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันแต่ว่าท่านผู้ชมมาจับจองในที่นี้ท่านผู้ชมไม่ใช่พี่น้องเขาไงก็ทำรั้วให้มันทึบไปอะไรไปนะครับท่านผู้ชมจะได้มีความเป็นอยู่เป็นส่วนตัวเป็นสัดส่วนของท่านผู้ชมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมบริเวณที่ เป็นตัวบ้านนะครับจะเริ่มตั้งแต่บริเวณที่ว่าผมว่า เขาปลูกบ้านแล้วมีเนื้อที่เหลือพอที่จะให้ท่านผู้ชมได้ปลูกศาลาไว้นั่งเล่นและทำโรงจอดรถได้นะครับก็คือบริเวณนี้เลยนะครับ นี่บริเวณนี้เลย อาจจะดูรกหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ท่านเจ้าของเขาวันนี้ผมมาไม่ได้แจ้งเขาเขาเลยไม่ได้เก็บได้กวาดให้แต่ว่า
เลี้ยงไก่
เขาเลี้ยงไก่เขาก็มีผักมีอะไรให้ไก่กินอะไรกินเนี่ยนะครับ เนี่ยบริเวณนี้แหละครับคือบริเวณที่ท่านสามารถที่จะทำศาลานั่งเล่นได้ ด้านนู้นท่านสามารถจะทำโรงจอดรถได้คือท่านผู้ชมต้องทำทางเข้าทางด้านหน้านี่เลยนะครับ ด้านหน้าที่ผมให้ชมตอนแรกว่าเป็นรั้วไม้ไผ่อะท่านผู้ชมก็เจาะทำทางเข้าทางนี้เลยเพราะว่าเวลาท่านผู้ชมมาทำรั้วเนี่ยถนนที่เข้าเป็นทางส่วนบุคคลเข้าไปในหมู่บ้านพี่น้องของท่านเจ้าของเนี่ย เราไม่รู้จักเขาใช่ไหมฮะเราก็ เข้าไปก็ไม่ใช่ที่เราไงเพราะที่เรามันเรียบทางเข้าพอดีเพราะนั้นเราทำทางเข้าใหม่ทางนี้นะครับแล้วเราก็ทำโรงจอดรถได้เลยนะครับ ทำโรงจอดรถทำศาลาไว้นั่งเล่นเพราะว่าสภาพหน้าบ้านเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะมีชัยพฤกษ์มีมะขามมีหมาก มีต้นไม้ประดับอะไรเงี้ยมันก็ดูครึ้มดูร่มรื่นดีนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมต้องมาปรับภูมิทัศน์เอาใหม่นะครับ คือจัดให้มันสวยงาม เนื้อที่กระทัดรัดมันจะจัดง่ายจัดแล้วดูสวยด้วยนะครับที่เล็กๆเนี่ยแต่ที่กว้างๆเนี่ยเราจะจัดยาก เพราะไม่รู้จะจัดยังไงให้มันสวยที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เอาละครับอันนี้เป็นบริเวณที่เหลือเฉพาะเนื้อที่ที่เหลือนะครับเพราะบ้านนี่ติดกับด้านหลังมีรั้ว ด้านหน้าจะมีที่ว่างอยู่ประมาณนี้นะครับก็เรียนท่านผู้ชมแล้วว่าทำโรงจอดรถได้ทำศาลานั่งเล่นได้ทีนี้ก็มาถึงตัวบ้านท่านผู้ชม ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะ
ชั้นเดียว
ยาวตลอดเนื้อที่เลยท่านผู้ชม จะเหลือด้านข้างด้านละ
เมตรหนึ่ง
เมตรเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นตัวบ้านหมดเลยบ้านนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ท่านผู้ชม3ห้องนอนมีห้องน้ำห้องครัวอยู่ในบ้านหมดเลยนะครับ
<laughs> ประมาณนั้น
สภาพภายนอกก็ประมาณ 60-70% เพราะท่านผู้ชมต้องมารีโนเวทใหม่นะครับ
พื้นเป็นพื้นคอนกรีตธรรมดา
เป็นพื้นคอนกรีตธรรมดาท่านผู้ชมก็ต้องมาปูกระเบื้องนะครับมาปูกระเบื้องใหม่ ครับ เนื้อที่1งานกับบ้าน1หลังแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่อยู่อาศัยที่ ไม่ใหญ่โตมากนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัวอยากจะมีความเป็นอยู่ที่เป็นส่วนตัวก็มาจับจอง บ้านหลังนี้ได้นะครับบ้านหลังนี้ผมจะไม่เข้าไปในวันนี้นะครับเพราะว่า เคยมีคลิปหนึ่งเราถ่ายข้างในให้ดูแล้ววันนี้ท่านเจ้าของเขามี งานทำอยู่ผมก็
แล้วก็มีลูกค้าด้วย
แล้วผมไม่ได้แจ้งเขาล่วงหน้านะครับก็เลยจะไม่รบกวนละนี่ให้ท่านผู้ชมเห็นกว้างๆก็คือเขาจะเป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่กว้างขวางมี3ห้องนอนใหญ่ๆมีห้องครัวห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมคือบ้านหลังนี้เขาไม่ได้ตีฝ้านะท่านผู้ชม
เป็นบ้านโปร่งๆเนาะ
ท่านผู้ชมก็ต้องมาตีฝ้าเอาใหม่นะครับมาตีฝ้านะครับส่วนห้องนอนเนี่ยห้องทั้งบริเวณทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมก็ ปูกระเบื้องให้ดูสวยงามนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ นะครับกลายเป็นบ้านที่ เหมือนบ้านทั่วๆไปเลยคือสภาพสวยงามเรียบร้อยเรามาปูกระเบื้องตีฝ้าติดไฟเฟยใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ คือไม้หรือเหล็กด้านบนหลังคาที่มันไม่เรียบร้อยเนี่ยเราเอาฝ้ามาตีซะให้มันเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นบ้านที่สวยงามแล้ว แต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับเขาใช้ไม้เป็นไม้เก่าไม่มีปลวกกินนะครับ เป็นบ้านเป็นโครงไม้หมดเลยแต่ว่าเขารับรองว่าเป็นไม้ดีไม้ที่ปลวกมันไม่กินนะ ปลวกนี่มันกินไม้บางชนิดเท่านั้นนะครับบางชนิดมันก็ไม่กิน เพราะบางชนิดเนี่ยมันแข็งจนมันกัดไม่เข้า มันก็ไม่กินละมันจะไปกินพวกไม้ยางไม้ฉำฉาไม้อะไรเนี่ย
อ่ะยังไงก็
เอา
ทบทวนนิดหน่อยว่าเนื้อที่กี่ไร่
เนื้อที่หนึ่งงาน
หนึ่งงานเนาะ
ไม่ถึงไร่ผมเผลอพูดเป็นไร่เลย
<laughs> กระทัดรัด
มันกระทัดรัดดีหนึ่งงานมีบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลังกว้างขวางเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับ
ถ้าใครต้องการแบบมีบ้าน
มีบ้านส่วนตัวเป็น เพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัวอยากจะมีบ้านอะไรเป็นส่วนตัว
อ่า
แปลงนี้เหมาะเลยเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในเนื้อที่หนึ่งงานนะครับราคายังจับต้องได้สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มที่จะ
อ่า
ดำเนินการธุรกิจกิจการอะไรก็แล้วแต่เถอะคือเริ่ม
อ่า ก่อร่างทางตัว
ออกเหย้าออกเรือนอะไรประเภทนี้นะสามารถจะมาจับจองแล้วท่านผู้ชมก็
อ่า
มีไก่ด้วย ท่านก็ล้อมรั้วให้รอบเลยมันก็เป็นสัตว์เป็นส่วนอยู่ได้สงบสุขแล้วนะครับก็ ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจที่แปลงเล็กๆขนาดหนึ่งงานนะครับหนึ่งงาน บ้านหนึ่งหลัง มาก็มาตกแต่งนิดหน่อยมาตีฝ้ามาปูกระเบื้องมาทำรั้วอยู่ได้แล้วนะครับทำโรงจอดรถทำอะไรนี่ไว้ทำภายหลังก็ได้เพราะว่า พอเราทำทางเข้ามาได้ปุ๊บเราก็จอดรถได้แล้วนะครับท่านจะทำเพิงรถอะไรเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่า บริเวณหน้าบ้านนี่ต้นไม้มันครึ้มอยู่แล้วมันไม่มีแดดส่องถึงนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้หนึ่งงาน นะครับบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในเนื้อที่หนึ่งงานเนี่ยอยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีห่างจากท่าเสด็จแค่9 กิโลท่านผู้ชม
ถ้าอยากมาชมก็นัดเจอที่ท่าเสด็จเลย
นัดเจอที่ท่าเสด็จแล้วพาเข้ามาชมกันเนื้อที่ไม่มากเราชมกันพักเดียวแหละเว้นเสียแต่ว่าท่านผู้ชมให้ความสนใจเราก็ดู
มากหน่อย
รายละเอียดกันเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับท้ายของคลิปนี้นะครับก็อวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญนะครับ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมหาแดงเศรษฐีนคราชและทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ